ต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็จับตามองอย่างมากเลยเลยครับสำหรับประเด็นของบิวจักรพันธ์นะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับอดีตแฟนสาวของเธอได้มีการออกมาโพสต์แฉนะครับอย่างมากมายครับเรื่องที่โดนทำร้ายร่างกายนะครับคบซ้อนแล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะครับล่าสุดนะครับบิวจักรพันธ์เองก็ได้มีการออกมาแถลงต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าจะมีการแถลงนะครับแล้วก็ไปเรียบเรียงนะครับแล้วก็ไปเตรียมตัวมาเพื่อที่จะออกมาพูดนะครับครั้งแรกโดยผ่านสื่อของค่าย Be On Cloud นะครับโดย point สำคัญเลยก็ทำให้ไลฟ์สดชี้แจงครั้งนี้เนี่ยฟ้าผ่านั่นก็คือเรื่องของการประกาศลาออกจากค่ายเป็นนักแสดงของสังกัด Be On Cloud นั่นเองครับและเจ้าตัวเองนะฮะก็ยืนยันว่าจะขอสู้คดีและก็พิสูจน์ความจริงในชั้นศาลต่อไปนั่นเองครับโดยในสิ่งที่บิวเนี่ยได้มีการออกมาแถลงต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกในวันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะครับว่าเธอเองเนี่ยได้พูดอะไรไว้ในไลฟ์สดบ้างนั่นเองสิ่งแรกเลยนะครับที่ออกมาพูดเนี่ยก็เพราะความต้องการของตัวเองและเธอบอกว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะก็คือความสัตย์จริงทุกประการนั่นเองครับในวันนั้นที่ออกมาพูดนะครับมีเจตนาที่จะยุติเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยเธอบอกว่าเรื่องราวเนี่ยนะฮะได้ส่งผลกระทบมาถึงตัวเธอเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยเธอเองก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะออกมาต่อสู้เพื่อตัวเองบ้างสิ่งที่ทุกคนรับรู้หรือพบเห็นนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบแม้ว่าสิ่งที่ปรากฏจะตีความว่าผมแย่แค่ไหนก็ตามสิ่งที่ผมโดนมันเกินกับสิ่งที่ผมจะรับไหวนะครับชีวิตเนี่ยต้องพังทลายทั้งชื่อเสียงการงานสังคมครอบครัวแม้กระทั่งตอนนี้ที่ผมนั่งหายใจอยู่เนี่ยก็ยังผิดเลยอันนี้นะครับเป็นคำที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการพูดไว้ในไลฟ์สดชี้แจงครั้งนี้นั่นเองครับเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็แค่ส่วนหนึ่งขอเอาความจริงทั้งหมดไปสู้ในชั้นศาลขอให้ทุกคนที่รักผมอดทนเพื่อรอดูผลคดีในชั้นศาลและเธอเองนะฮะก็บอกด้วยว่ากระบวนการยุติธรรมจะให้ความยุติธรรมกับเธอนั่นเองครับคุณผู้ชมและแน่นอนนะฮะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการร่อนจดหมายออกมาว่าบิวจักรพันธ์เองจะมีการตั้งโต๊ะแถลงนั้นก็บอกว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยจะมานั่งแถลงด้วยนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยที่มีการแถลงออกมาเนี่ยก็มีเพียงแค่บิวจักรพันธ์คนเดียวนะฮะที่นั่งแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงนั่นเองนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นนะข้อความฝั่งของบิวจักรพันธ์นั่นเองที่ได้ออกมาพูดชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็หลายคนจับตามองจนทำให้แฮชแท็กของบิวจักรพันธ์เนี่ยนะฮะติดเทรนด์เลยแหละครับซึ่งหลังจากนี้ไปก็คงต้องรอติดตามกันต่อแล้วฮะว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะฮะแล้วก็ศาลเนี่ยจะตัดสินออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะเพราะว่าฝ่ายหญิงเองนะก็ยืนยันว่าจะเจอบิวจักรพันธ์เนี่ยก็ต่อเมื่ออยู่หน้าศาลเท่านั้นนะฮะไม่อยากจะเจอนอกรอบหรือว่าไม่อยากจะเจอหน้านอกเหนือจากนี้แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับ